เอา ผ่านหน้าท่านผู้ชมที่เคารพครับขอเสียงตบมือหนักๆให้เลยครับ ครับลูกหลานเราทั้งนั้นลูกหลานเราทั้งนั้นครับคนสกลนครพันแท้ทั้งนั้นเลยละเบ้อ
ครับ
เอาดีมากบักลากระแพงย้อนเข้าไปพกสมควรจีห้อนย้อนใส่หัวพญานาคอันนี้หักแล้วสะอ่อนดี สะอ่อนดีลูกหลานเอ้ย บ่มีผู้ใดคือ บ่มีผู้ใดคือขักแท้ๆเบิ่งแล้วก็เสียงตบไม้ตบมือก็ได้
เอาเสียงปรบมือครับปรบมือ
งามแท้ๆโอ้ยขักเด้สะอ่อนเด้ ได้ที่หนึ่งแน่ๆนี่ผมว่าได้ที่หนึ่งแน่ๆซ้อมบังรถนี่นะ เทพ ชัยยานุภาพเทพชัยยานุภาพอ่าโอ้ยสะอ่อนเด้ นางลำก็งามยิ้มเปื่อยๆอยู่โอ้ยสะอ่อนคักแล้วอันนี้ก็ได้โอ้ยโอ้ย สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้อ่อนซ้อนเด้เทพชัยยานุภาพงามมากครับถ้าวัดได้หาที่ติไม่ได้ครับสุดยอดครับงามสง่ามากครับ สุดยอดโอ้ยแต่งตัวแบบ สะอาดสะโอ้ยไม่รู้จะบรรยายยังไงครับจะเป็นกวีเอกมาบรรยายก็คงจะลำบากแล้วครับ มา โทษ เสารจนีนาลีปราโมทพิโรธวาทังสารพังคำวิสัยหมดอยู่ในนี้แหละครับเรื่องกวีบ่งบอกความสง่างามขอเสียงตบมือหนักๆให้อีกสักครั้งครับพี่น้องที่เคารพครับ โอ้ยบรรยายบอออกเลยนะกระไดความงามอุ้ยซุยอยู่มาแต่ที่ไหนนางรำกระไดเสียงพิณเสียงแคนบ่งบอกถึงความเป็นภาคอีสานอีสานสีแรกเก้าสีแรกให้แรกไปพาภายภายภูภาคดินแดนเด้อแต่น้ำใจเขาอย่าสู้มียามแรกให้หักแพงพงเสื้อเสื้อเดียวอย่าไว้วัน นกยุงก็งามนกยุงลำแพนน่ะนี่โอ้ยขักแล้วสะอ่อนเด้เท่าวัดใต้เอ้ยสะอ่อนเด้ ขักเด้ขักเด้เกินเสีย จะเอาไปเป็นลูกไผ่เด้ผมดูหัดยืดยาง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 อยู่เกินเสียอ่าผ่านไปขอให้ท่านโชคดีครับมั่นใจ